ครับ ได้เวลาเลิกงานแล้ว นี่ก็เลิกงานตามปกติครับ 4 ทุ่ม นี่แหละชีวิตกันใจ อยู่กับงานอย่างเดียว บ่ได้ไปไสพี่น้อง นะ ห้างก็ปิด 4 ทุ่ม เปิด 10 โมงเช้า มาก็มีเป็นบางร้าน ต่างคนต่างรีบ โอ้ ร้านอาหารหลายครับ ร้านอาหาร อยากเข้าไปนั่งอยู่ เพราะว่าต้องหาเงินก่อนครับผม
อยากมองเธอในแง่ร้าย
ร้านค้าก็เริ่มปิด เพราะว่าห้างปิด 4 ทุ่ม เป็นกำลังใจให้คนสู้แรงงานทุกผู้ทุกคนนะครับผม ตี๋น้อยก็มี นักเรียนนักศึกษาก็หลาย มันมารอกินตี๋น้อย พี่น้องเบิ่งมันรอกินตี๋น้อย
67 A267 ขอเชิญหมายเลข A267 A267 ขอเชิญหมายเลข A267 A267 ขอเชิญหมายเลข A267 A267
บรรยากาศค่ำคืน อันนี้ตี๋น้อย ถัดไปเป็นนักล่าหมูกระทะนะครับ นักล่าหมูกระทะ คนก็หลายอยู่ นะ บรรยากาศยามเลิกงาน 4 ทุ่ม มาบุญครองนะ มันก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอาสู้ๆ กันครับผม บ่สู้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ นะ ขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน คนใช้แรงงาน ผมก็คนหนึ่งคนใช้แรงงานครับผม ก็ขอเป็นคนใช้แรงงาน คนไทย อยู่ต่างแดนก็สู้ๆ นะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ทุกคน คนใช้แรงงานนะครับ รถก็ติดครับผมพี่น้อง แล้วรถก็ติด โอ้ย นี่แหละครับ ชีวิตที่เมืองกรุง ก็เอา ใครมักคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวกาฬสินธุ์คนนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม